สวัสดีครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเคสกันน้ำของ LifeProof กันนะครับ นี่คือตัวกล่องนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ นะฮะ ส่วนตัวเคสเนี่ยก็จริงๆแล้วมันประกบอยู่ แล้วก็จะมีตัวหัวจุก อันนี้มาให้ปิดตรงส่วน ช่องหูฟังนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ซึ่งตัวเคสเนี่ย ข้างในก็จะมีซีลยาง อยู่ด้วย ตามที่เห็นนะที่เป็นขอบเหลืองๆเนี่ยครับ ด้านนี้ก็จะมีซีลอยู่ด้วยประมาณหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกันน้ำหมด ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ไม่มีอะไร ซึ่งเดี๋ยวเราลองก่อนที่จะไปลงสระว่ายน้ำดูนะครับ ว่าเป็นยังไง คราวนี้เอาทิชชู่นะครับ คือการใช้ เคสลักษณะที่เป็นเคสกันน้ำเนี่ย ก็แนะนำเบื้องต้นเลยคือ ควรที่จะต้องลองทดสอบ การกันน้ำก่อนนำเครื่องจริงเนี่ย ไปใช้งานทุกครั้งนี่นะครับ พอประกบเข้าไปเนี่ยนะครับ จะเป็นเหมือนฝาปิดนะครับ นะฮะ ก็กดเข้าไป นะฮะ นะพอตรงนี้ก็กดปิดปุ๊บนะครับ ทิชชู่อยู่ในนี้นะก็เดี๋ยวลองมาดูว่า เดี๋ยวเราทดสอบเบื้องต้นก่อนว่ากันน้ำได้ไหมได้จริงหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราลองเอาตัว iPhone ใส่เข้าไปจริงๆ เนี่ยก็ตรงนี้อย่าลืมข้อสำคัญของเคส LifeProof เนี่ยที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นจุดที่หลายคนลืมก็คือใส่เคสแล้วลืมปิดจุกตรงนี้ฮะกันน้ำ จริงๆแล้วในในกล่องเนี่ยมันจะมีที่เป็นจุกแล้วก็ ไว้ต่อสายหูฟังด้วยก็มีนะครับแต่ผมไม่ได้โชว์ในวิดีโอ นะก็ปิดแล้วก็ดูตัวขอบให้ดีนะฮะว่าปิดสนิทหรือเปล่าซึ่งตอนซื้อมาเนี่ยมันก็จะมีคำเตือนอย่างนี้นะฮะติดมาด้วย ซึ่งอันนี้เราลอกออกได้ นะครับอันนี้กระมังครับอ่าผมขยับกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นะฮะ ก็เราจะดูว่ามันซีลดี จริงสมที่ ควรจะต้องเป็นหรือเปล่านะครับนี่นะครับใส่ไปแล้วครับ นะฮะ ก็จะดูเรื่องว่ามันกันน้ำได้จริงหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวดูได้ง่ายครับจริงๆตรงนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า ตัวทิชชู่เนี่ยมันเปียกหรือเปล่าถ้ามีน้ำเข้าไปนี่นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเอาขึ้นมาดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแกะเลยครับ ก็เริ่มจากเปิดหัวตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ทิชชู่ไม่เปียกนะครับ ไม่มีรอยซึมน้ำเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองกับตัวเครื่องจริงกันดูครับ